มา แล้วนี่แม่ใส่อะไรบ้าง
พริก กระเทียม
สองอย่าง เหลือใส่นี่
เทียมไม่ใส่ ไม่ใส่คือคั่วหน่อ ใส่น้ำปลา ใส่
ผงชูรส
ผงปรุงรส
อันนี้คั่วกระเทียมให้หอมก่อน นี่ก็เริ่มหอมแล้ว เชฟ เชฟ คั่วกระเทียมไปเรื่อยๆ
คนเราทำอาหารอร่อยมันต้องใจเย็นๆ
อันนี้ก็คือพริกขี้หนูจากสวนบ้านเรา พอเอามาตำแล้วมันก็หอม อันนี้กระเทียมของเราเหลืองแล้ว เหลืองสวยแบบนี้แล้วเราก็ใส่หมูไป ใส่หมูไปคั่วกับกระเทียมเลย ผัดหยังก็
ใส่แกงจืด แกงจืดบวบด้วย
อ๋อ กับข้าวสองอย่างอี้วะเนี่ย อ่ะ ทีนี้คั่วหมูกับกระเทียม เหลืองน่ากิน
หมูสุกแล้วก็ใส่หน่อลงไป
เออ หมูสุกแล้วก็ใส่หน่อเลยเหรอ ใส่หน่อ หน่อนี่คือหน่ออะไรนะแม่ หน่อบ้านเราอะที่ปลูกไว้อะ หน่อหวานปะ
หน่อไผ่เขียว ไผ่เขียว
ไผ่เขียว ไม่ใช่เพชรน้ำผึ้งใช่ปะ
ไม่ใช่
หน่อไผ่เขียว คั่วหน่อ โอ้ ใส่เห็ดลงไปเลยเหรอ
เห็ดลงไป
ใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดถอบ อันนี้เห็ดถอบแก่ อร่อยมาก อ่อนกับแก่ปนกัน
ปนกัน
แต่ลูกชอบกินเห็ดถอบแก่ อร่อยดี เห็ดถอบแก่ลำมาก
แล้วก็มีใส่ใบขิง โหระพามีใส่ใบขิง
ใส่ใบขิงแทน
ใส่ใบขิง
ใส่ใบขิงซอยแทน ไหนดูใบขิงสิ อ๋อ ใส่ใบขิง
ใส่น้ำป๋า
ใบขิง
น้ำป๋าลงไป
ใบขิงหอม ใส่ใบขิง ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึ่ง อ้าว ใส่น้ำมันหอย อันนี้ใบขิงเอาไว้ใส่ครั้งสุดท้ายเนาะ
ใส่สุดท้าย อูมามิ
ใส่อูมามินิดหน่อย ก็โคเรโคเรให้เข้ากั๋น อ้าว ผัด ไฟไม่แรงพอปอแม่
ไฟนั่น
โอเค เต้าอี้ โอ้ ตอนนี้ไฟกำลังลุกแรง
เริ่มเยี่ยมยังนะ
เชฟผู้คร่ำหวอดในวงการอาหารมากว่า 67 ปี ดู ไฟลุกบุมบอมบุมบอม
ใส่แล้ว
ใส่ใบขิงฟ่อมลงไป
หมด
เป็นอันเสร็จ